สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ Xtep ไปแล้ว ต่อไปเป็น Qiaodan เราคัดมาให้เน้นๆนะ 11 11 ควรจะไปซื้ออะไรบ้าง 1 Qiaodan หวาย สาวๆ สูงวัย สาวๆ ผู้ใหญ่ชอบมากนะครับ กับรุ่นนี้ กว้างหน้ากว้างนะ แล้วก็ toe box สูง มั่นคง ฐานกว้าง ยางเยอะไม่สูงเกิน มีความ แน่นกำลังพอดีนะครับ มีความมั่นคงสูง ล็อกเท้าดี ระบายดี ดูแลง่าย นะครับ ราคาไม่แพง เหมาะกับการเดิน เหมาะกับการวิ่ง นะ วิ่งคนเท้าล้มเท้าแบนใช้รุ่นนี้ได้นะครับ วายออกแบบมาให้ดันอุ้งนิดนึง แต่มันไม่ดันนะครับ มันเดินสบายนะ มันค่อนข้างนุ่มแน่น แล้วก็เหยียบได้เต็ม มีความสบายวิ่งแล้วไม่กินแรงเลยนะครับ ถัดไป รองเท้าเจ้าปัญหา TG1 นะ TG 1.0 ใส่แล้วนุ่มสบายมาก เดิน วิ่งช้านะครับ วิ่ง easy ผมวิ่งได้ไม่เกิน 7 นะ มีความมั่นคงสูง แฟนผมที่เท้าล้มเดินแล้วเท้าตรงเดี้ยอย่างนี้ ปกติเขาจะเท้าเอียงอย่างนี้เลยนะ เอียงในแบบนี้ คู่นี้เดินแล้วเท้าตรงเดี้ย เดินสบายนุ่มนวลนะครับ แฟนซึ่งไม่ชอบอะไรง่ายๆกลับชอบนะ มันมีความนุ่มแล้วก็ไม่ได้ยวบนะครับ เฉพาะเวลาวิ่งช้าหรือ เดินนะ แต่ว่าถ้าวิ่งเร็ว ผมรู้สึกว่ามันกินแรงไปนิดนึงนะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง เป็นรองเท้าที่หน้ากว้างสบายมากๆ toe box หนาสูงมากๆ ใส่สบายมากๆ ล็อกเท้าดีนะครับ วัสดุอันนี้จะออกเป็นผ้านิดนึง จะเลอะง่ายกว่า วายหน่อยหนึ่งนะ อ่ะ ถัดไปลืมคู่หนึ่งคู่เก่งไม่ได้เลยนะครับ นี่ TG Plaid นะ แนะนำไปหลายคนแล้วถูกใจคือเป็นรองเท้าสำหรับวิ่ง Easy วิ่งปกติวิ่ง long run นะ วิ่งเก็บระยะ long run เป็นคาร์บอนที่ไม่ทำร้ายนะครับ คาร์บอน อย่าโทษรองเท้าคาร์บอน รองเท้าคาร์บอนสามารถ ทำให้รองเท้ามั่นคงนะครับ สบายโดยไม่ต้อง ดีดเด้งก็ได้นะฮะรองเท้ากลิ้งพอสมควรไหล แล้วก็มีการรองรับที่ดีโฟมด้านบนนุ่มนะครับ ด้านล่างแน่น วิ่งมีความมั่นคงสูงล็อกเท้าดี upper ดูแลง่ายนะครับไม่เลอะง่ายระบายอากาศดีมากล็อกเท้าดีมากราคาไม่แพงนะ หล่นมาที่1,000 กว่าบาทแล้ว นะสำหรับคู่นี้วิ่งยาวๆรองเท้าที่มีคาร์บอนจะ ไม่ยุบเท่ารองเท้าที่ไม่มีแผ่นนะแล้วก็คุณจะสบายมากกว่าคู่นี้คนเท้าล้มใส่แล้วค่อนข้างมีความมั่นคงนะรองเท้ามันปาดนอกไม่ได้ปาดในนะครับแล้วด้านในก็ไม่ได้เลี้ยวมากใส่แล้วสบายนะครับมันเป็นรองเท้าสิ้นคิดคู่หนึ่งเลยทีเดียวสำหรับ เจ้า TG Plaid นะ ถัดไปอ่ะหมด ต่อไปเป็นรองเท้าซิ่งบ้าง PB Pro PB Pro นะหลายคนชอบ นะคนน้ำหนักตัวเบาๆจะชอบเบาสีม่วงเบากว่าสีขาวนะครับมันมี2สีออกมาสีม่วง207 210สีขาว220ก็คือยังเบาอยู่ระบายอากาศดีผ้าไม่เหมือนกันนะผ้าของสีม่วงจะเป็นผ้าตารางแล้วแน่นกว่าในขณะที่สีขาวจะใส่สบายกว่าผ้ายืดกว่านะครับก็แล้วแต่เลือกเอาถ้าคุณเลือกสีม่วงมาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ฟิตฟิตจัดๆเลยเป็นรองเท้าที่นุ่มเด้งดีดดีนะแต่ว่าวิ่งยาวๆอาจจะถ้าเป็นคนน้ำหนักตัวเยอะหรือวิ่งช้าแช่เท้าอ่ะมันอาจจะเริ่มแบนบ้างแต่วิ่งไม่เกิน 10K สับสับปั้งปั้งมันดีนะครับสำหรับ PB Pro นะใช้ให้ถูกเรื่องนะแล้วมันจะมีความสุข PB Pro PB Pro ถัดไป ใหม่ขึ้นมานิดนึง PB 3 ตอนแรกเขาเขียนว่าเป็นรุ่น Enhance ซึ่งมันเรียกยากเกินไป เขาก็เลยเปลี่ยนเป็น PB 3 Pro PB 3 Pro ปรับปรุงข้อเท้า ปรับปรุงด้านใน ปรับปรุง drop นิดหน่อยนะ แล้วก็ทำให้รองเท้ามั่นคงขึ้น เอียงน้อยลงกว่ารุ่นเดิม ต้องบอกนิดนึงว่ารองเท้าซิ่งของ Qiaodan จะมีบุคลิกคือกลางคอดนิดหนึ่งนะครับ คนที่ไม่ชอบใส่รองเท้ากลางคอดคอดอาจจะไม่ชอบ มันเหมือนพวก Metaspeed นั่นเองคือกลางคอดคอดเยอะๆเพื่อเร่งให้เท้าตบไวๆนะ มันไม่ใช่เรื่องออกแบบผิด หรือว่าเป็นข้อเสียของรองเท้า แต่มันคือรองเท้าแข่ง เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้ตบไวถีบไวนะ จะใส่รองเท้าแข่งเข้าใจมันก่อน ล็อกเท้าดีกว่า นะแล้วก็มั่นคงกว่ารุ่น PB 3 ปกติ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ เท้าเอียงผมเท้าผมเอียงน้อยลง ผมไม่เคยเจ็บนะ PB 3 ธรรมดาก็ไม่เจ็บ PB 3 Pro ก็ไม่เจ็บ เช่นกันนะสวยเบาอันนี้ เหมาะสำหรับคนวิ่งเร็วนุ่มแน่นหน่อยหนึ่งนะถ้าเทียบกับ PB1 แล้วมันคนละอารมณ์เลยแล้วก็คือ drop มันน้อยกว่าอันนี้ drop 4 ต้องเป็นคนที่ลงประมาณแถวๆนี้จะรู้สึกมันนะครับปั้งปังถ้าคนวิ่งช้าก็แปะแปะไปเรื่อยๆนะมันจะกลิ้งน้อยหน่อยหนึ่งเพราะ drop มันน้อยนั่นเองนะครับ แต่ได้ความกลิ้งจากความแน่นของเขา มันไม่ได้นุ่มแบบ PB Pro นะถัดไป PB ผมลืม PB4 ไปได้ยังไง PB4 ก็โคตรถูก PB4 ตัวซ้อมเป็นตัวปลอม ไม่อ่ะ เป็นเพื่อนกันกับ Metaspeed Paris นะ มันรู้สึก feel คล้ายกันมากทั้งความเลี้ยว สี การระบายอากาศ ผ้านี้จะตึงกว่านิดนึงนะ มีความนุ่มกว่า Metaspeed นิดนึง แล้วก็เด้งกว่านิดนึงนะ แต่ feel วิ่งโดยรวมคล้ายกันมาก คล้ายๆ Edge Paris ไหลดีดนะครับ แล้วก็กระชับนะ กลางคอดเหมือนเดิมนะกลางแคบหน่อยก็สำหรับคนชอบรองเท้าซิ่งซิ่ง1,000 กว่าบาท เอาไปซ้อมกับปารีสไปซ้อมกับโตเกียวกับโตเกียวพอได้นะ โตเกียวมันจะนุ่มกว่าพวกนี้นิดหนึ่งแต่ว่าการตอบสนองผมว่า PB4 ตอบสนองมากกว่าโตเกียวหน่อยหนึ่งโตเกียวกลายเป็นรองเท้าติ๋มลงเยอะพอสมควร PB5 นี่ PB5 มันต่างกันนิดเดียวนะ ต่างกันตรงท้ายเห็นไหม PB5 เปลี่ยน upper นะครับ แล้วก็คือเรียกว่ามันใส่สบายขึ้น แล้วไซส์มันตรงขึ้นนะ PB4 เนี่ยมันสั้นสั้นไปประมาณจุด4.5 เรียกว่าจุด5แล้วกัน แต่ผมใส่ตรงไซส์ได้ อันนี้ก็ต้องใส่ตรงไซส์จะสบายขึ้นนะฮะออกแนวแนว อันนี้เป็นไซส์โตเกียว อันนี้เป็นไซส์ปารีสนั่นเอง 4 ปารีสไซส์ปารีส 5 ไซส์โตเกียวนะใส่สบายแล้ว ล็อกดี อารมณ์เดิมเหมือน PB4 แต่เด้งกว่า แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็เด้งกว่า มันยุบน้อย มันบอกไม่ถูก แต่ว่ามันแรงกว่าแหละ แล้วก็แผ่นแข็งกว่า PB4 นิดนึงสำหรับคู่นี้ เมื่อกี้ลืมบอก อันนี้หน้าแคบนะ ใส่ตรงไซส์แต่ใส่ตรงไซส์ได้นะครับสำหรับ PB Pro PB3 Pro หน้ากว้างค่อนข้างสบายสุดในกลุ่มของ PB นะ สบายกว่า PB4 PB5 คู่สุดท้ายรองเท้าประหยัดพลังงาน ผมพูดเสมอบอกตั้งนานแล้วว่าเป็นรองเท้าประหยัดพลังงาน น่าจะเป็นคนแรกเลยแหละที่พูดว่าคู่นี้วิ่งยาวๆดีสำหรับ Plaid 2.0 นะ สีหลังๆจะนุ่มขึ้นชัดเจน จิ้นชอพิสูจน์แล้วนะครับ มีความเด้ง มีความนุ่ม มีความกลิ้ง มีความสบายนะครับ แล้วก็แผ่นดีดดีนะ ผมเห็น Elite ต่างจังหวัดท่านหนึ่ง เอาไปวิ่ง full มา ทราบไหมฮะ2นาที2ชั่วโมง35นะ แบบโหดมากอะ่ะ บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้รองเท้าแพง2ชั่วโมง35ไม่ใช่เวลา ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ เป็นเวลาที่โหดร้ายมากจากทางภาคใต้นะ ใส่สบายหลังเท้าค่อนข้างสูงผ้า ในรุ่นในสีหลังๆเนี่ยเขาปรับมาใหม่ บริเวณอุ้งเท้าอะนี่เห็นไหมมันก็คอดเหมือนเดิม แต่อุ้งเท้าอะรับมากขึ้นใส่สบายขึ้นกว่าสีแรกๆนะสีแรก ๆ มันจะ ปาดลงไปแบบนี้ อุ้งเท้าจะรู้สึกรัดมาก อันนี้จะรู้สึกรัดน้อยลง แต่ก็ยังกระชับอุ้งเท้าอยู่ เน้นอีกอย่างหนึ่งคือ ใส่ super shoe รักก็ใส่ super shoe รัดรองเท้าให้แน่น ดูผมรัดรองเท้าสิ เบี้ยวพับ ย่นแบบนี้นะ ใส่ให้แน่นจะมีความสุขและใช้มันได้เต็มที่ ก็จบไปนะสำหรับ Qiaodan เป็นรองเท้าที่ผมว่าคุ้มดีนะ เลิก bias เลิกตั้งแง่กับรองเท้าจีนนะแล้วคุณจะมีความสุขใส่สบาย อาจจะโชว์เพื่อนไม่ได้แค่นั้นเองนะ นอกนั้นผมว่าโอเคมากๆ ทุกคู่ผมใส่ตรงไซส์หมดนะ Y จะสบาย TG Plate TG 1.0 จะสบายสุด Y สบายรองลงมานิดนึงนะครับ ส่วน Plaid TG Plaid ก็ผมว่าก็สบายนะ หน้ามันไม่ได้รัดมาก แล้วก็มีความยืดหยุ่นพอประมาณใส่สบาย แต่ว่าจะกระชับกว่าพวกรองเท้าปกตินิดนึง โอเคครับ สวัสดีครับ